คนเนี้ยเขาเก็บได้เยอะมากแค่ไหนเนี่ยเขาก็จะขอพรแค่พรเดียว
พรนั้น คือ
ขอให้ได้เจอลูกสาว
ความพลัดพรากของพี่ปุ้มใกล้จะถูกปิดฉากลงด้วยการนำทางของคำอธิษฐานในเหรียญโปรยทานโหลนี้แล้วล่ะค่ะ ระหว่างที่อีเต้ยอีจันกำลังเดินทางพาแม่มาเซอร์ไพรส์พี่ปุ้มที่บ้านอีจัน เธอเองก็เดินทางจากราชบุรีมาหาทีมงานตามนัด โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังจะได้เจอใครคนหนึ่งที่รอคอยมาทั้งชีวิตนะคะ
พี่ปุ้มใช่ไหม
ค่ะ
พี่ปุ้มอายุเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบห้า แล้วค่ะ
สี่สิบห้าปี พลัดพรากจากแม่กี่ปี
สี่สิบห้า ปีค่ะ
ก็สี่สิบห้าปีเลยทำไมอยากตามหาเขาล่ะ
ค่ะ ก็อยาก อยากรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหม
อืม
แล้วก็ ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็อยากจะขอบคุณเขา
อยากขอบคุณ
อืมที่ยังให้ชีวิตเราไว้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากกราบเขา อยากมีแม่บ้าง
แล้วชีวิตตอนเด็กเป็นไงทำไมไม่ไม่อยากทำไมอยากมีแม่บ้างล่ะแต่แต่ก่อนไม่ไม่เคยมีหรือยังไง
คือว่า มันก็มีความสุขนะคะ อยู่กับแม่บุญธรรมแต่ในความรู้สึกหนึ่งคือแบบก็อยากรู้ว่า
หรอ
อยาก อยาก อยากจะรู้จักแม่แท้ ๆ บ้าง แค่นั้นค่ะ
อืม
มันก็มีแค่คิด ๆ ตอนนี้คือแม่เขาป่วยอะค่ะ เป็นซึมเศร้า เขาก็จะมีคำพูดอะไรที่เราน้อยใจบ้างอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วในความรู้สึกเราเหมือนเราไม่มีญาติ
อ๋อ แล้วเราเล่าให้เขาฟังไหม
บอกเขาเมื่อวานนี้ค่ะ
หรอเขาว่าไงบ้าง
แม่บอกว่าเขาเคยไปที่อำเภอมาครั้งหนึ่งแล้ว ไปถามชื่อนามสกุลนี้เขาบอกไม่มี
เหรอ
ไม่มีอยู่ในทะเบียนราษฎร์ อย่าไปตามหาเลยไม่มีประโยชน์ เขาบอกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วเบาะแสของแม่แท้ๆของเราคืออะไร
ก็รู้แค่เขาเป็นหมอลำอะค่ะ
เป็นหมอลำอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่สกลนครค่ะ
ครับอยู่ที่ไหนของสกลนครครับ
อำเภอวานรนิวาสค่ะ
วานรนิวาสแม่ชื่ออะไรนะครับ
เรืองแจ้ง พหันธงชัยค่ะ
เรืองแจ้งพหลธงชัยชื่อเล่นมีไหม
อืม ไม่ทราบเลยค่ะ
เหรอมีข้อมูลแค่นี้เลย
ค่ะ ไม่มีรูปถ่าย ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลย รู้ชื่อที่ใบเกิดแค่นั้นค่ะ
อ๋อเดี๋ยวก่อน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริง ๆ <chuckles> ขอบคุณมาก
ด้วยความยินดีเลยไม่มีปัญหาเลยครับรับความหวังไว้แต่เดี๋ยวคุยกันก่อนเนาะที่ขอบคุณวันนี้นี่ตอนนี้รู้สึกยังไง
ๆ <chuckles> รู้สึกแบบอยากกอดอะ
มาดิ
<chuckles>
เป็นกำลังใจให้
เห็นในทีวีแล้วแบบว่าอยากกอดมากเลยอะ
อืมโอเค
พี่ปุ้มค่อนข้างหนักเต้ย
ไม่รู้ว่าเจออะไรมาบ้างไม่รู้ว่าเจออะไรมาบ้างชีวิตเราแค่นี้แหละ หายใจอยู่ก็ดิ้นกันไปเนาะ วันนี้เป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งกำลังใจแค่นั้นเอง
ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ ไม่คิดว่าจะอ่านด้วยซ้ำ
โอ้ ด้วยความยินดี ด้วยความที่มันเยอะจริงๆ แต่ถ้าเจอกันยินดีช่วยด้วยความเต็มใจ ในมุมที่เต้ยช่วยได้เนาะ โอเค
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ชีวิตเราก็มีแค่นี้แหละพี่ปุ้ม อืม เป็นกำลังใจให้กันได้ก็เป็นกำลังใจกันเนาะ
นางฟ้ามาเกิดแท้ๆ
โอ้โห ความสวยแหละ
<laughs>
เดี๋ยวมีของให้ก่อน มีของให้ก่อน เดี๋ยวก่อนคุยกัน เป็นของที่ระลึกจากเต้ยเอง
ค่ะ
<laughs>
คืออะไรคะ
อะไรนี่
คือ ขอบคุณนะคะ
<laughs>
<laughs> ทำไมถึงให้
ฮะ
ทำไมถึงให้แบบนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ก็คือเหรียญ
เหรียญโปรยทาน อันนี้มีความหมายมากเลย มันมีความหมายมากเลย หนึ่งเหรียญหนึ่งคำอธิษฐาน
อืม
หนึ่งเหรียญหนึ่งคำอธิษฐานในนี้ จริงๆแล้ว มันมีเป็นหมื่นเหรียญเลย เป็นพันเป็นหมื่นเหรียญ เก็บได้ทีละเหรียญก็
อืม ขอบคุณนะคะ
เก็บได้ทีละเหรียญก็อวยพรลงไปในนี้
อืม
ทั้งชีวิต ส่งให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ อบอุ่นเนาะ
อบอุ่น โอเค
<chuckles> ไม่เจอแม่ก็ไม่เป็นไร
จริงอะ เจอแค่เต้ยก็พอแล้วอ่ะ
ใช่
โอ้ยเกินไป <laughs>
อยากเจอแค่เนี้ย
อยากได้แค่นี้
เพราะว่ามันยาก
มันยากจริง
ไม่อยากให้เหนื่อย
มันยากจริง
ไม่อยากให้เหนื่อย
แต่นั่นคือหน้าที่ของเต้ยเอง รับความหวังมาแล้ว มันไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่เต้ยทำหน้าที่ด้วยหัวใจ เพื่อหนึ่งความหวังของพี่นั่นแหละ ไม่มีอะไรเยอะซับซ้อนไปมากกว่านี้
เป็นกำลังใจให้นะคะ
เหมือนกัน เป็นกำลังใจให้เหมือนกัน ชีวิตนี้มันอาจจะเจออะไรเยอะมากมายเลยเนาะ แค่วันนี้เรามีความสุขก็พอละ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจความคาดหวังจากคนอื่นหรอก คนอื่นคาดหวังก็ทุกข์ ทุกข์เอง เราอะทุกข์เอง เราหนักเอง เอาเท่าที่เรามีความสุขก็พอพี่ปุ้ม
มันก็มีทุกข์เหมือนกันนะคะคิดแบบกลัวเขาเหนื่อยอะ
อืม
ลำบากไปหาอะไรเงี้ยอืม
ไม่เป็นไร
ตอนแรกคิดว่าแบบโอ้ยทีมงานคงจะมีเยอะมากอะไรเงี้ยพอเรามาเห็นแบบมีแค่เนี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเรา
<laughs>
สงสารน่ะ
สงสาร อ๋อ มีแค่เนี้ย ไม่ตามก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ?
สงสารน่ะมันไกล
อืม
เอาแบบว่าบังเอิญผ่านไปแล้วค่อยไปดูก็ได้อย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องแบบ
อืม
มันยากมากค่ะ
แต่ไปตามมาให้แล้ว
ตามให้แล้ว
ตามมาแล้ว พี่เมย์บินไปสกลนครนู่น
เห็นอยู่ว่าไปโดนพายุด้วยแต่ว่าก็หวังอ่ยู่คิดอยู่ว่าไปหรือเปล่า
ใช แต่ก็ไปแบบ ก็แค่รู้ว่าวานรนิวาสอะ ก็ยังกว้างมากอยู่ดีในสกลนคร แต่ว่าก็ไปได้ข้อมูลมาแหละ อืม ไปได้ข้อมูลมาแบบ โอ้ กว่าจะหาหมอลำเจอ กว่าจะหาอะไรนะ หมอลำอยู่ใน อำเภอวานรนิวาสเก่าแก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
มีไหมคะ มีจริงไหม
อุ๊ย มันเก่ามากเลยอะมันกี่สิบปีอะพี่
อืม ก็เท่าอายุเนี่ยค่ะ
สี่สิบห้าปีใช่ไหมล่ะ อืม มันก็ต้องหาคนต้อง อายุ แก่กว่านี้ขึ้นไปมันถึงจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ย อืม
เห็นพ่อบอกว่ามีผู้ใหญ่บ้านน่ะรับรู้เรื่องตอนคลอดอย่างเงี้ยค่ะเพราะคลอดที่บ้าน บ้านผู้ใหญ่ น่าจะน่าจะประมาณนี้
อืม เหรอ
ไม่ได้คลอดโรงพยาบาล
ดูเหมือนพี่ปุ้มจะยังไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ ว่าเจ้าของเหรียญโปรยทานนี้คือใครกันแน่ อีเต้ยอีจันจึงค่อยๆเฉลยความจริงทีละนิดให้เธอฟังค่ะ
เนี่ยตั้งใจให้มากเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
<chuckles> อยากรู้ปะความหมายของมันคืออะไร
อยากรู้
มันมีไอ้ คนที่ให้เต้ยมาเนี่ย เขาไป เขาเป็นสายบุญ อืม เขาไปเที่ยว หมายถึงว่าเวลาเขาไปทำบุญเนี่ย เขาก็จะ เก็บเหรียญโปรยทาน ตลอดตลอดทั้งชีวิตของเขานะ ที่บ้านเขามีเป็นหมื่นๆอันเลย และทุกเหรียญเนี่ยที่เขาเก็บได้ทีละเหรียญทีละเหรียญทีละงาน งานละเหรียญสองเหรียญ ทุกเหรียญเขาก็จะอวยพรใส่ลงไปในนั้น
อืม พรหลายประการเลยในนี้
ฮะ
พรหลายประการอยู่ในนี้
ประการเดียว พรประการเดียว
คือ
อยู่ในหมื่นกว่า เหรียญอันเนี้ย คือหนึ่งสิ่งมากๆคือหนึ่งสิ่งที่เขาอยากจะให้พรนี้มันประสบผลสำเร็จพรนี้เป็นจริง ไม่ว่าจะได้เก็บได้กี่เหรียญกี่เหรียญกี่เหรียญเขาก็จะอวยพรด้วยเขาก็จะขอพรพรเดียว เท่ากับว่า คนเนี้ยเขาเก็บได้เยอะมากแค่ไหนเนี่ยเขาก็จะ ขอพรแค่พรเดียว
พรนั้น คือ
ขอให้ได้เจอลูกสาว ใช่ ขอให้ได้เจอลูกสาว
เจ้าของเหรียญเหรอ
อยากเห็นเจ้าของไหม
คุณเต้ย ใช่ปะเนี่ย
ก็นี่แหละที่พี่เมย์ไปที่วานรนิวาสเนี่ย ไปถามหาแบบหมอลงหมอลำอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ได้มาตามเจอเจ้าของเหรียญโปรยทานคนนี้แหละ
จริงไหม
อืม อยากอยากเจอไหม
ไม่เคย เขาอยากเจอจริงๆเหรอ
จริงๆเขาให้เต้ย แต่เต้ยเอามาให้พี่
เอาฉันให้เธอไปกระปุกหนึ่งเธอนำทางฉันให้มีความสุข
โอ้สาธุครับ
เขาไม่ฝากอะไรให้พี่บ้างเหรอ
ฮะ จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้ฝากหรอก อืมจริงๆแล้วไม่ได้ฝากหรอก
เขาไม่อยากเจอ
แต่เขามานี่
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้